สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารหลัก ห้า หมู่ และการทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อาหารหลัก ห้า หมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกาย รวมถึงการสร้างกล้ามเนื้อและเอนไซม์ แถมยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญอีกด้วย แหล่งโปรตีนที่ดี ได้แก่ เนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู และเนื้อไก่ ไข่ไก่ นม ถั่วเมล็ดแห้ง เช่น ถั่วลิสง หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย โดยเฉพาะสำหรับการทำงานของสมอง และระบบประสาท การรับประทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายมีพลังงานเพียงพอสำหรับการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน แหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดี ได้แก่ ข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าว ขนมปังและแป้งต่างๆ มันฝรั่งและมันเทศ ธัญพืชต่างๆ เช่น ข้าวโอ๊ตและคีนัว หมู่ที่สาม ไขมัน เป็นแหล่งพลังงานที่เข้มข้นที่สุด และช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน เอ ดี อี และ เค นอกจากนี้ ไขมันยังช่วยให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนและเซลล์ต่างๆ เพราะฉะนั้นการรับประทานไขมันในปริมาณที่พอเหมาะจึงเป็นสิ่งสำคัญ แหล่งไขมันที่ดี ได้แก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว และน้ำมันเมล็ดพืช ปลา เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ถั่วและเมล็ดพืช เช่น อัลมอนด์ เมล็ดแฟลก อะโวคาโด หมู่ที่สี่ วิตามินและเกลือแร่ มีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร และการเจริญเติบโตของร่างกาย การรับประทานผักและผลไม้ที่หลากหลาย จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินและเกลือแร่ที่เพียงพอ แหล่งวิตามินที่ดี ได้แก่ ผักและผลไม้ หมู่ที่ห้า แร่ธาตุและน้ำ เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายที่ทำหน้าที่ในการขนส่งสารอาหาร ช่วยในการย่อยอาหาร และควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวันจะช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุล แหล่งน้ำที่ดี ได้แก่ น้ำดื่มสะอาด ต่อไปเราจะมาพูดถึงการทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการกันบ้างค่ะ หนึ่ง กินอาหารครบห้าหมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย สอง กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งอื่นๆเป็นบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันและน้ำมันแต่พอควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ อย่างไรก็ตาม แนวคิดเกี่ยวกับโภชนาการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัย และการค้นพบข้อมูลใหม่ๆ จากงานวิจัยที่ก้าวหน้ามากขึ้น ในปัจจุบันพบว่าปัญหาของภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วน รวมทั้งโรคเบาหวาน มีความสัมพันธ์กับการบริโภคอาหารจำพวกแป้งมากเกินไป และแป้งสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และไขมันในร่างกายได้ ดังนั้น แนวคิดในการกำหนดสัดส่วนอาหารจึงเปลี่ยนไปในทางลดอาหารจำพวกแป้งให้ลดลง และรับประทานผักและผลไม้สดให้มากขึ้น ส่วนการบริโภคไขมันเล็กน้อย ก็เปลี่ยนไปเป็นไม่บริโภคไขมันโดยตรง แต่บริโภคอาหารที่มีไขมันดีสูงแทน เช่น ไข่ ปลา แซลมอน ถั่วเปลือกแข็ง อะโวคาโด งดน้ำตาลแปรรูป เพราะเราจะได้น้ำตาลจากอาหารทั่วไปอยู่แล้ว โดยเฉพาะผลไม้สด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ